วันนี้ก็เป็นงานเปิดเตาเผาศพไร้มลพิษพร้อมอาคารเมรุนะ ที่อำเภอป่าซาง นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบริเวณโดยรอบ เตาเผาก็จะเป็นเตาเผาศพไร้มลพิษนะครับพร้อมอาคารเมรุตัวนี้งบประมาณอยู่ที่สองล้านนิดๆนะครับตัวนี้นะครับขนาดหน้ากว้าง หน้ากว้างห้าเมตร นะครับแล้วก็ตัว อาคารสี่เมตรห้องเผานะครับ แล้วก็ข้างหน้าอีก ข้างหน้าวางนู่นวางนี่ก็ประมาณอีกสี่เมตรรวมเป็นแปดเมตรแปดคูณห้าเมตร นะครับ อ่า เป็นปล่องสูงจากพื้นยี่สิบ ยี่สิบเซน นะครับปล่องสูงตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู บริเวณโดยรอบทั้งหมด นะครับ จะออกเป็น สีหลังคาสีแดงเนาะ อ่า สีแดง หลังคาสีแดง แล้วก็ตัวเมนจะเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็พื้นพื้นจะเป็นหินขัด นะครับหินขัด โอเคเข้าไปดูได้นะครับก็คือเป็นเตารุ่น ตัวนี้เป็นรุ่นไม่แพงนะครับรุ่นราคาไม่ถึงล้าน รุ่นตัวนี้อยู่ประมาณ ไม่ถึงล้านครับ แต่เราแต่งให้ดูเป็นล้านเลย นะฮะ ก็จะเป็นสองหัวเผาสองหัวฉีดนะครับแล้วก็ ระบบประตูไฟฟ้า นะครับชุดควบคุมการทำงานประมาณนี้ ชุดถังน้ำมัน นะครับก็คือเผาศพได้ปกตินะครับรับประกันห้าปีเต็มอยู่แล้วตัวนี้ นะครับโดยอิศวภาเอนจิเนียร์ นะครับเดี๋ยววันนี้เราค่อยไปดูกันว่าการเผาศพเป็นไงบ้าง
แบบนี้ ไม่ว่าเปิดยังไงปิดยังไงดูว่าแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน ดูเสร็จใช่ไหม จุดเสร็จเผาเสร็จ เยอะเต็มอ่ะ
มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มินะมัสสามิ สุปฏิปัน
สนาธรรมานิทัสสนาธรรมา อาธรรมาสัพพติกาธรรมารูปิโนธรรมารูปิโนธรรมาโลกิยาธรรมาโลกุตระธรรมาเขนจิวิญญายธรรมานะเขนจิวิญญายธรรมาสุตันตระรุทัง อนิจจวัตสังขาราอุป
ครับ <laughs> วางแล้วกลิ้งได้เลยครับ
ในตังโหตังผิง
เอาเข้าต้องลงเลยเนาะ
วางรูเลอร์พี่วางรูเลอร์
วางโรลเลอร์
เออ เอา
กลิ้งให้อยู่กลางๆรูฮะให้ปลาอยู่กลางๆรูไว้
อ๋อมันมีล้อลากเข้าไปเลยครับ
ใช่ครับ
เพราะมันมีล้ออยู่เฉพาะตรงนี้
ต้องแปลงเกียร์ไว้ครับ
อ่า อ่าเข้าไปนิดนึงครับ
ไม่ นึกว่าเบา
อ่าพอพอครับพอพอ พอครับ
ของเขาว่าของของแต้เขาก็ได้บุ๊กขามันนี่
โอเคนั้น
ฮะ
บุ๊กขา
พี่
บุ๊กขา
ต้องบุ๊กขาเพราะขามันสูงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้านี่ห้องบุ๊กมาได้
พี่จะเผาเลยไหมฮะ
ฮะ
จะเผาเลยไหมครับ
ต้องลองมาเผาเลยไหม
อ๋อจะเผากันเลยใช่ไหมครับ
เผาเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่กดเลยกดพร้อมจุดสตาร์ทเครื่อง
ปิดเลยไหมปิดก่อนไหม
ประตูอย่าเพิ่งปิดให้เห็นไฟก่อน
ปิดไปกันนะเนี่ยนะ
อ่า แล้วก็เผาลูกกบครับ พอเลยอ่ะโอเคดูข้างนอกได้เลยครับ แล้วค่อยปิด ครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อน โอ้แรงดีนะ โอ้แรงแท้ แรงดีแรงดี โอ้ควันท่วมเลย โอ้ เราเราแค่ดันศพอย่างเดียวครับดันเข้าไปอย่างเดียว พอพอดันเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันก็หมดแล้วครับ ใช่ครับ โอเคหลังจากที่เราทดสอบเผาต้นกล้วยและโลงนะฮะมันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ นี่ครับ เผาแล้วก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ เหลือใส่ในถังข้างล่าง นะครับแล้วก็รอเก็บพรุ่งนี้เช้าหรือยังไงก็แล้วแต่แบบนี้ โอเคขอบคุณครับ